สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวขลุ่ย PVC 3 ตอนนะครับ PVC 3 ตอนจริงๆสีขาวนะครับผมจะเรียก ว่าขลุ่ยคู่ขวัญนะครับ เป็นขลุ่ยจริงๆเป็นขลุ่ยคู่ขวัญ แต่ว่าพอเราทำเป็นประดับสวยงามเงี้ยรุ่นนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นรุ่นขวัญตะการนะครับขวัญตะการก็คือมันสวย นะครับเป็น3ตอนแบบถอดไม่ได้นะครับเสียงสากลคีย์ A flat ครับ เหล่านี้เป็นขลุ่ยที่มีเสียงต่ำนะครับมีระดับเสียงที่สูงกว่าคีย์ G เพียงครึ่งเสียงก็คือใกล้กันเลยครึ่งรูเองนะครับครึ่งเสียงนะครับเป็นรีวิวก่อนจะส่งกรุงเทพมหานครครับเป็นขลุ่ยของคุณลุงเซนครับ นี่ครับ บอกคุณลุงว่า1 เดือนนะครับเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ ก่อนฟังเสียงได้ชมก่อนนะครับความสวยงาม ขลุ่ยที่ถอดไม่ได้นะครับทำคาดแบบนี้ผมจะเรียกว่าขลุ่ย3ตอนนะครับเลี่ยม3ตอน นะครับ ห้ามถอดนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลย เสียงสูงนะครับ เสียงคู่8นะครับ นะครับก่อนอื่นผมต้องขอบอกคุณลุงแล้วก็บอกให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับขลุ่ยที่ เป็นสเกลที่มาตรฐานที่ลงตัวอยู่แล้วเป็นขลุ่ยที่ผมได้ลงขายเป็นประจำนะครับที่ไม่ใช่ขลุ่ยที่ ถูกดัดแปลงหรือว่าเป็นขลุ่ยสั่งทำพิเศษเนี่ยเราจะมีสเกลที่สมบูรณ์แบบนะครับทั้ง ระดับการเรียง major scale บันได8ขั้นนะครับแล้วก็ทั้ง chromatic นะครับทั้งเสียงคู่8นะครับเราจะมีมาตรฐานที่ลงตัวนะครับลงตัวอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาชม chromatic กันเลยนะครับ chromatic ก็คือ flat sharp นั่นเองนะครับ นะครับก็จะสามารถขึ้นสูงได้แล้วก็ครึ่งเสียงก็สามารถเรียงไปได้อาจจะมีเกินๆต่ำๆบ้างแต่มันไม่ได้หลุดไม่ได้หนีเดี๋ยวอย่างเริ่มเลย โดเรมีฟาซอนนะครับในสเกลนี้ อันนี้เป็นสเกล B flat นะฮะ B flat เร นะฮะขลุ่ยคีย์ B flat มาลองดูนะครับในเสียงสูง เห็นไหมครับ นี่คือสเกลโครมาติก แต่เราเรียงเป็นของคีย์ B flat นะครับ เป็นเสียงสูงนะครับ นี่เห็นไหมครับเวลา ความสมบูรณ์มันจะทำให้เราสามารถเรียงไปได้นะครับเรียงไปได้ง่ายก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันเลยคีย์ A flat เนี่ยจริงๆเพลงลูกทุ่งอ่ะมีให้เป่าเยอะมากนะครับเพลงสากลก็อย่าง My Heart Will Go On นะครับท่อน2นะครับ ตรง เพลงไททานิกนะครับท่อนแรกนี่จะเป็นคีย์ A นะครับท่อนสุดท้าย ก่อนจบเพลงเนี่ยจะใช้คีย์ A flat ซึ่งเพลงนี้ใช้ขลุ่ย2คีย์นะมีการเปลี่ยนคีย์ แต่เพลงไทยที่ใช้กันเยอะก็อย่าง น้ำตาแสงใต้นะครับน้ำตาแสงใต้ก็รีวิวเยอะแล้วนะครับ นะครับก็ประมาณนี้เป่าได้แต่ถามว่าเพลงอื่นมีเพลงไหนเป่าได้อีกไหมนะครับเพลงสาวเพชรบุรีเดี๋ยวเราลองเพลงสาวเพชรบุรีดูนะครับ นะครับก็เสียงก็ออกประมาณนี้นะครับ เป็นขลุ่ยเสียงต่ำส่วนใหญ่แล้วเพลงลูกทุ่งนะครับจะใช้เยอะนะครับ แล้วก็ให้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งแต่ช่วงนิ้วเนี่ยอาจจะห่างบ้างนะครับแต่จริงๆเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสเกลที่สมบูรณ์นะครับขลุ่ยถ้ายิ่งทำให้สั้นอ่ะจุดบกพร่องเนี่ยจะมีเยอะนะครับต่อให้เราทำเซตระบบอะไร ให้ได้ดีขนาดไหนก็ตามนะครับเราคำนวณสัดส่วนได้ขนาดไหนก็ตามนะครับ จริงๆขลุ่ยช่วงเสียงอย่างนี้เนี่ยมันจะสู้ขลุ่ยที่สัดส่วนได้ขนาดหรือมีความยาวที่พอเหมาะกับคีย์เสียงของเขาเนี่ยไม่ได้นะครับต่อให้ผมจะทำสั้นขนาดเนี้ย นะครับแล้วหาวิธีที่จะทำให้เป็นเสียง A flat ได้เนี่ยอารมณ์ ไม่ว่าจะช่วงเสียงการกระทุ้งลมอะไรต่างๆเทคนิคต่างๆที่เราใช้มันจะสู้ขลุ่ยที่เป็นฉบับสมบูรณ์ไม่ได้เลยนะครับสำหรับคีย์ A flat นะครับทำได้ ทั้งท่อนเดียวนะครับท่อนเดียว ทั้ง 3 คาดอย่างนี้ทั้ง 3 ท่อนด้วยนะครับทำได้แบบ 3 ท่อนด้วย และก็ ทำสีได้สีขาวสีดำเงาสีดำด้านนะครับเลี่ยมได้ทั้งสแตนเลสและก็ทองเหลืองนะครับท่านใดสนใจเนี่ยสอบถามมาได้เรื่องเสียงสูงไม่มีปัญหาเลยนะครับเดี๋ยวผมทดลองเสียงสูงในเพลงเดือนเพ็ญนะครับ นะครับก็ประมาณนี้ นะครับ นะครับ คู่ perfect unison นะครับ ถ้าขลุ่ยไทยสากลเนี่ยเราจะใช้ 4 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นขลุ่ยเพียงอหรือว่าขลุ่ยระบบ P1 เนี่ยนะครับ เราจะใช้ 3 นิ้ว มันจะมีข้อแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็ยังใช้ 3 นิ้วอยู่นะครับ แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ แล้วก็เช็คมาตรฐานก็ เสียงโน้ตเรียง แล้วก็โน้ตคู่ 8 อย่างนี้ครับ โครมาติกก็พอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ ท่านใดสนใจสอบถามมาได้เป็นรีวิวก่อนจัดส่งนะครับ เป็นขลุ่ยของคุณลุงเซนครับ รุ่นนี้นี่ผมจะเรียกว่า เป็นขลุ่ยขวัญตะการนะครับ ชื่อว่าขวัญตะการนะครับ ก็ หรือว่าจะเรียกว่า PVC 25 มิลนะครับ 3 ตอนก็ได้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาท่านไปก่อนนะครับ 1 ขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ